เนกราชรับบทบาทเป็นบุษบาพระราชธิดาแห่งองค์เจ้าเท้าดาหา
จะกล่าวถึง องค์ บุษบา นึกแล้วก็น้อยใจองค์พระเดชมนตรี ฉะไหนเลยไม่ยอมมาแต่งงานกับเราบุษบา ไปหลงสาวต่างแดน บัดเดี๋ยวนี้ ข้าพเจ้าบุษบา อายเขาเสลือเกิน พวกชาวดาหาดูถูกข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้ว่าจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
องค์หญิงเพคะองค์หญิง ผมฉันถวายบังคมด้วยเพคะองค์หญิงบุษบา
มีอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้พระบิดาขององค์หญิงน่ะให้หม่อมฉันมาตามไปขึ้นเฝ้าเพคะเพราะตอนนี้องค์เด่นมนตรีกลับมาแล้วมีศึกชัยชนะมาเพคะ
ให้เป็นให้ตายยังไง ข้าพเจ้าบุษบาก็ไม่ยอมไปเด็ดขาด
โถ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 องค์หญิงไปเถอะนะเพคะถ้าหากองค์หญิงไม่ไปแล้วเราก็หม่อมฉันจะหัวขาดนะเพคะ
แต่เจ้าก็รู้ ว่าเสด็จพี่อเด่นมนตรีนั้นทำให้ข้าพเจ้าอับอายขายหน้าเป็นอย่างยิ่งข้าพเจ้าหน้าเอาหน้าไปสู้ที่ไหน
โถองค์หญิงไปแป๊บเดียวนะเพคะนิดเดียวเองไปให้เสด็จพ่อเห็นหน้าก่อนนะเพคะ
ก็ได้แป๊บเดียวเท่านั้นนะ
แป๊บเดียวเพคะ
มันทั้งแค้น ทั้งอาย ไม่อยากให้ไป เห็นแวว อดีตการที่ผ่านมาแล้ว มันไม่ใช่ของล้อเล่น ฉันอายพวกชาวดาหาร เขาลือกันทั่วแห่งหน จะเดินออก ไปนอกถนน ก็กลัวคน เขาจะเห็น ฉันเปรียบเหมือนของ ตกค้าง เพราะเขา นั้นสร้างความแค้น ไปหลงนางต่างแดน คิดคิดเอาแค่ พี่ระเด่น พ่อจะให้ลูกไปไหว้ ลูกเห็น ว่าไม่จำเป็น ข้าพเจ้าไปครั้งนี้ก็เพื่อพระบิดาเท่านั้นรีบไป